วันนี้เราอยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จาก vivo ครับ มีชื่อรุ่นว่า vivo Y ร้อย Y Life ก็เฮ้ย ไม่ใช่ vivo Y ร้อย ห้า จี กับสโลแกนสนุกกับสเปคเต็มร้อย ช่วยลงความเห็นกันมาหน่อยแล้วกันว่ารุ่นนี้เองเนี่ยถูกใจหรือเปล่า เอาล่ะในลำดับแรกๆนะครับ เดี๋ยวพามาแกะกล่องของใหม่แท้ๆ ยังไม่ได้ฉีกซีลเลยนะ เริ่มกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวจะเสียเวลาคนดูกัน โอเค ฉีกออกมาแบบนี้นะครับ และปับเขาให้นะครับ ในด้านของสีสันนะครับ ถ้าอยู่ในกล่องนี้เองเนี่ย ผมได้เป็นสีดำแบบนี้นั่นเองครับ โดยที่ชื่อสีเนี่ยเขาตั้งมาอย่างเท่ๆว่า Crystal Black นะ ถ้าเกิดว่าเอาไปส่องกับแสงเนี่ยมันจะมีความเหลือบเป็นลวดลายคริสตัลแบบ ทรี ดี นะ ซึ่งดูหรูมากๆ ตัวกล้องเนี่ยก็เป็นทรงวงแหวนนะครับ มีความสะท้อนกับแสงที่ออกเป็นสีทองทองนิดหน่อยนะ ในด้านของผิวสัมผัสนะครับ จะเป็นผิวแบบว่าด้านๆนะครับ ไม่ได้เป็นมันเงานะ แล้วก็มีการเคลือบสารที่ทำให้เวลาเราถือจับเนี่ย มันจะไม่เป็นรอยนิ้วมือได้โดยง่าย ด้านโมดูลกล้องเนี่ยจะเป็นผิวมันเงานะครับ ตรงนี้คล้ายๆกับกระจกมากๆเลย ในด้านของพื้นผิวนะครับ มันจะมีความต่อกันเลยนะ ไม่ได้ทำเป็นแบบว่าต่างระดับ จะสังเกตว่าเมื่อเราดูกันที่แนวด้านข้างเนี่ยไอ้กรอบโมดูลเนี่ยมันจะเรียบไปกับฝาหลังแบบนี้เลยนะ นี่คือเคสใสครับ ซึ่งถ้าให้สังเกตดีๆแล้วเนี่ยตรงตูดรูชาร์จเขาทำมาเป็นเดือยปิดรูชาร์จ Type C ซึ่งปกติเนี่ย vivo เขาจะไม่ทำเคสใสแบบนี้ไม่ใช่หรือ เอออยู่ดีๆเขาก็เอามาใส่ในรุ่น Y ร้อย Y Life เฉยเลยนะ คือเวลาเราจะชาร์จปุ๊บเนี่ยก็ต้องเอานิ้วสักนิ้วนึงเนี่ยมาแกะตรงนี้ออกก่อนแล้วก็ค่อยเสียบชาร์จเข้าไป ถ้าเทียบกับการที่ไม่มีเดือยรูชาร์จแบบนี้ จะชาร์จเมื่อไหร่ก็เสียบสาย Type C ได้เลยทันที อันนี้แล้วแต่ความคิดเห็นละกันนะครับ แต่ละคนก็คงจะชอบไม่เหมือนกัน ผมแค่มาเล่าให้ฟังอะนะ ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จเนี่ยจะเป็นตัวเดียวกับ vivo วี สามสิบ แล้วก็ วี สามสิบ Pro ห้า จี นะครับ ซึ่งแน่นอนตัวเนี้ยรองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นะครับ และรุ่นนี้ก็ชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ด้วยเช่นเดียวกันนะ ให้ของดีมาเลยนะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเข็มจิ้มซิมนะครับ อันนี้คือเข็มจิ้มถาดซิม ซึ่งเป็นลำดับสุดท้ายของกล่องกล่องนี้นั่นเองครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องอีกสีหนึ่งเลยดีกว่าครับ อันนี้ผมแกะมาลองเล่นแล้วนะ สีนี้เนี่ยเขาตั้งชื่อว่า Leather Purple ครับ เป็นการใช้งานดีไซน์แบบหนัง Eco Fiber ครับเป็น texture ที่เหมือนกับหนังจริงๆเลยครับ ซึ่งด้านข้างเนี่ยเขาก็จะมีเป็นตะเข็บเย็บไว้ด้วยนะครับ ถามว่า เอ้ย แล้วสัมผัสไปแล้วเนี่ยมันนุ่มจริงหรือเปล่า เอาตามตรงแล้วเนี่ยมันอาจจะนุ่มไม่เท่ากับกระเป๋าสตางค์อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าให้เทียบกับฝาหลังอีกอันนึงที่เป็นสีดำเนี่ยที่เราเพิ่งยกตัวอย่างไปเมื่อกี้เนี่ยสัมผัสในฝั่งของสีม่วงที่เป็น Leather Purple เนี่ยจะนุ่มมือมากกว่านะครับ ซึ่งในด้านของวงแหวนกล้องนะครับ ถ้าดูกันใกล้ๆเนี่ยจะมีความต่างกันนิดนึงก็คือวงแหวนของเขาจะเป็นแบบสี เมทัลลิกเงานะครับ แตกต่างจากรุ่นเมื่อกี้นะครับที่เป็นฝาหลังสีดำเนี่ยวงแหวนเขาจะออกเป็นแนวทองทองนะครับ นับได้ว่าดีไซน์มีความแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าเหมือนกันซะทีเดียวทั้งหมด ผิวด้านรอบข้างตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นแบบผิวมันเงานะครับ เมทัลลิกเหมือนกันเลยนะครับ พื้นที่ด้านบนตรงนี้นะครับจะมีไมโครโฟนอยู่หนึ่งตำแหน่งนะครับ มีแค่จุดเดียวเลยนะ แล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับเป็นแบบว่าเรียบๆไปเลยนะ ไม่ได้มีรูไม่ได้มีปุ่มอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ในด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นเพิ่มและลดเสียงอยู่ในปุ่มเดียวกันนะครับ แล้วก็ปุ่มล็อกหน้าจอเนี่ยเป็นเพียงแค่ปุ่มกดเท่านั้นนะครับ รุ่นนี้เนี่ยให้ของดีมาเลย เพราะว่าเราสามารถสแกนลายนิ้วมือตรงๆได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปแปะด้านขอบเครื่องแล้วนะ นี่ตระกูล Y นะเนี่ย เออ ปกติตระกูล Y เหมือนว่าจะไม่ได้ให้มาเยอะเท่านี้นะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านล่างตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีเป็นถาดซิมนะครับที่สามารถใส่ได้สองซิมเนี่ยแหละ โดยที่เราสามารถอัปเกรดไอ้เจ้า Micro เอส ดี Card ได้สูงสุดอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์นะครับ และด้านข้างกันนะครับก็จะเป็นรูไมโครโฟนนะครับหนึ่งตำแหน่ง แล้วก็รูชาร์จ ยู เอส บี Type C หนึ่งตำแหน่งนะครับ แล้วก็ขวาสุดเนี่ยจะเป็นรูสำหรับลำโพงนะครับอยู่ที่บริเวณนิ้วชี้ด้านบนเล่นเกมไม่บดบังนะ และมาพร้อมกับซอฟต์แวร์ที่สามารถเร่งเสียงได้สูงสุด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ในด้านของซอฟต์แวร์ให้มาอย่างครบถ้วน แล้วก็ในด้านของฮาร์ดแวร์เป็นลำโพงคู่ถือว่าครบถ้วนมากๆ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่เรื่องของหน้าจงหน้าจอกันเลยดีกว่าครับ หน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็น Panel AMOLED Display นะครับ ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเนี่ยทำได้อยู่ที่ Full เอช ดี Plus หรือว่า สองพันสี่ร้อย คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล อัตรา refresh หน้าจอ โรงงานเนี่ยเขาจะเลือกมาเป็นแบบการสลับอัจฉริยะมาให้ ใครอยากจะปรับมาเป็นแบบหน้าจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์ตลอดเวลาก็ได้ครับการใช้งานเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยลื่นไหลสักเท่าไหร่ อยากได้ลื่นๆก็ปรับมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ในด้านความสว่างสูงสุดนะครับ ตอนนี้เราตั้ง auto ไว้นะ เดี๋ยวเราลองปลดแล้วก็ปรับให้คุณดูแบบนี้นะครับ ความสว่างที่ทำได้ โอ้โห สว่างตาแตกไปเลยอะ คือกล้องมองอะไรไม่เห็นแล้ว <laughs> ถ้าดูจากตามสเปคนะครับ อ้างอิงมาจากเว็บไซต์ของ Vivo Global แล้วกันนะครับ เขาเขียนไว้ว่าความสว่างสูงสุดเนี่ยอยู่ในระดับ หนึ่งพันแปดร้อย nit เบื้องต้นก็คือรองรับกับแอป Social Network นะครับ หลักๆก็จะมี Facebook Instagram นะครับ มี Line มี Messenger แล้วก็ Shopee Lazada นี่โคลนแอปได้ด้วยนะ โดยการที่ติ๊กเปิดแค่นี้เราก็จะได้เป็นแอปเสมือนเรียบร้อยแล้ว ใครที่ต้องใช้ Line สอง ไอ ดี Facebook สอง ไอ ดี อะไรเงี้ย ควรมาใช้ฟีเจอร์การโคลนแอปครับ คราวนี้เนี่ยฟีเจอร์พื้นฐานทั่วๆไปอย่างการจับภาพหน้าจอนะครับ ก็คือลากจากด้านบนลงล่างเนี่ย ก็สามารถแคปได้นะครับ แต่ด้วยความที่ว่าเขามีฟังก์ชันถ่ายภาพแนวยาวด้วยเนี่ย ก็จะเหมาะสำหรับใครที่ต้องการจะถ่ายหน้าจอที่เป็นบทความในพันทิปใน Facebook อะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับ ข้อมูลเนี่ยมันจะได้ครบถ้วนทั้งตัวหนังสือแล้วก็รูปภาพนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแคปด้วยฟีเจอร์พิเศษมากกว่านั้นนะครับ เราไปที่คำว่าการจับภาพรูปแบบพิเศษ เมื่อเรากดคำสั่งนี้มาเนี่ยเขาก็จะลอยเป็น pop-up แบบนี้นะครับ มีตัวเลือกด้วยกัน ห้า แบบ ในด้านของการถ่ายวิดีโอหน้าจอนะครับ ถ้าให้ง่ายสุดเนี่ยมาที่ shortcut แล้วก็กดคำว่าการบันทึกหน้าจอแบบนี้ดีกว่านะครับ เมื่อกดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเริ่มบันทึกวิดีโอทันทีเลย ซึ่งเดี๋ยวเราพาไปดูการตั้งค่านิดนึงครับ ก็จะมีให้เลือกที่มาของเสียงทั้งหมดก็คือเสียงจากระบบนะครับ หรือว่าเสียงเกมนั่นเอง เสียงไมโครโฟนก็คือเสียงพากย์ตอนที่เราเล่นเกมอะไรเงี้ย เสียงพูดอะไรก็ว่าไป แล้วก็จะเป็นการรวมเสียงระหว่างเสียงเกมกับเสียงไมค์เข้าด้วยกันอะไรเงี้ย มาเลือกตัวเลือกที่ สาม ได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับใครอยากทำคลิปสอนอะไรเงี้ยก็มาตั้งค่าตามนี้ได้เลย แต่จากที่เราได้บันทึกตัวอย่างมานะครับวิดีโอหน้าจอเนี่ยจะเป็นความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับอยู่ที่ สามสิบ เฟรมนั่นเอง ในด้านของวิธีการในการแบ่งหน้าจอนะครับกด Recent App มา หนึ่ง ครั้งแล้วก็มากด drop down ที่รายชื่อแอปของเรานะครับที่มันคาอยู่ในหน้าจอหลังเนี่ยแหละ แล้วเราก็เลือกเป็นการแยกหน้าจอเป็น สอง ส่วนนะครับ บนกับล่างอะไรอย่างเงี้ย หรือจะเปิดเป็นหน้าต่างแบบ pop-up ก็สามารถทำได้นะครับ ในที่นี้เนี่ยรองรับเฉพาะแอปที่ทำได้เท่านั้นนะ เขาไม่ได้แบ่งหน้าจอได้ทุกแอปนะครับ อันนี้จะต้องไปลองเล่นกันก่อน ยกตัวอย่างอย่างเป็นแอปพลิเคชัน Facebook อะไรเงี้ย หรือแอป Google Chrome อะไรเงี้ย สามารถแบ่งหน้าจอทีละครึ่งได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับบางแอปนะครับ ยกตัวอย่างเป็นแอปเกมอะไรเงี้ย จะไม่สามารถแบ่งครึ่งหน้าจอได้นั่นเอง เอาล่ะ เราพูดถึงเรื่องฟีเจอร์พื้นฐานไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเข้าสู่เรื่องของสเปคที่เขาให้มากันเลยดีกว่า สเปคที่เขาให้มานะครับ เป็น ซี พี ยู Snapdragon สี่ Gen สอง สามารถ clock speed ได้สูงสุดอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แรมที่เขาให้มาเนี่ยเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ ให้มาแล้ว แปด จิก แล้วก็สามารถจะเพิ่มแรมเท่ากับว่าเป็นแรม แปดบวกแปด ตั้งแต่ซื้อมาเลย ในฝั่งของพื้นที่การจัดเก็บข้อมูลนะครับ จะเป็น ROM ยู เอฟ เอส สองจุดสอง ความจุ สองร้อยห้าสิบหก จิก ซึ่งเมื่อพูดถึงความแรงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะไปดูคะแนน Benchmark แล้วก็พาทุกท่านไปเล่นเกมกับ สาม เกมแล้วกัน อาร์ โอ วี พับ จี และ Genshin Impact ดูซิว่าปรับสุดแล้วเล่นได้ขนาดไหน ในด้านของคะแนน Benchmark นะครับ เริ่มจาก AnTuTu ได้ไปอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปด คะแนน แล้วมาต่อกันด้วย Geekbench หก นะครับ Single Core ได้ไปอยู่ที่ เก้าร้อยสิบเอ็ด คะแนน และ Multi Core สองพันหนึ่งร้อย คะแนน ในฝั่งของ ทรี ดี Mark นะครับ Slingshot สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ คะแนน Wild Life Extreme หนึ่งร้อยห้าสิบหก คะแนน และปิดท้ายด้วย Wild Life หกร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนครับ เริ่มต้นจากเกม Genshin Impact กันเลยดีกว่าครับ คุณภาพกราฟิกที่เป็นค่าเริ่มต้นเขาตั้งอยู่ในระดับต่ำเอาไว้นะครับ เราสามารถเล่นในระดับกลางเนี่ยพอได้ แต่ผมแนะนำว่าให้ตั้งระดับต่ำเหมือนเดิม และไปปรับค่า frame rate ให้เป็น หกสิบ เฟรมดีกว่า ภาพก็ยังคงลื่นไหลดีนะครับ ณ ขณะที่ออก skill ค่อนข้างจะเยอะเนี่ย ถือได้ว่าเล่นได้ครับ ไม่ได้เจออาการกระตุกหรือภาพค้างอะไรเลย ถือได้ว่าเกมนี้นะครับลองปรับตั้งค่าตามที่ผมได้ทำให้ดูเนี่ยถือว่าเล่นได้ครับ
Prepare to be blown away! Windblade! Let it rain!
ไปต่อกันที่ อาร์ โอ วี นะครับ เราสามารถปรับภาพ เอช ดี แบบสูงสุดได้นะครับ แล้วก็การแสดงผลเนี่ยปรับได้ในระดับสูงเท่านั้น และสุดท้ายนะครับ เราปรับ frame rate เป็นระดับสูงสุดเท่าที่เขาจะทำได้เนี่ยนะขณะเข้าไปเล่นเนี่ย ตั้งแต่ช่วงกลางเกมไปจนถึงท้ายเกมเนี่ยยังไม่เจออาการเฟรมหลุดร่วงเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเข้าไปตะลุมบอลมากน้อยแค่ไหนเนี่ย ถือได้ว่าเล่นเกมนี้ได้แบบปกติสุขเลยครับ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Ultimate. Legendary. Bloodbath. Dominating. Shut down. You have defeated an enemy. Executed. An enemy. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. Ultimate. Double kill. Triple kill. Dominating. Double kill. Triple kill. Double kill. Triple kill. Quad kill.
ปิดท้ายกันที่ พับจี Mobile นะครับ เราสามารถปรับกราฟิกลื่นไหลที่เป็นค่าเริ่มต้นเนี่ย และได้ frame rate ในระดับ Ultra นะ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะปรับกราฟิกขยับขึ้นมาเป็นสมดุลเนี่ย frame rate ก็เป็น Ultra เช่นเดียวกัน แต่เดี๋ยวเราจะลองปรับกราฟิกให้อยู่ในระดับ เอช ดี ซึ่งเป็นค่าสูงสุดของเขาแล้วนะครับ frame rate เนี่ยจะลดลงมาเหลือในระดับสูงเท่านั้น ในที่นี้เนี่ยรองรับการเปิด gyroscope ด้วยนะครับ ณ ขณะที่เราลองเล่นเนี่ยเราพบว่า frame rate เนี่ยจะวิ่งอยู่ในระดับประมาณสัก สามสิบ กว่าๆเฟรมนะครับ ถ้าอยากให้ลื่นไหลกว่านี้แนะนำให้ลดระดับกราฟิกลงมาเหลือในระดับสมดุลอะไรเงี้ยจะดีมากขึ้น แต่หลักๆรวมๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะปรับค่าสูงสุดเท่าที่เขาทำได้ ก็ไม่พบอาการเฟรมหลุดร่วงเฟรมกระตุกเลยนะครับ ทั้งนี้เนี่ยผมลองที่จะไปขับเครื่องร่อนดูนะ เออ ก็นับได้ว่าภาพมันก็ลื่นไหลเล่นสนุกดี เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เรื่องกล้องกันเลยดีกว่าครับ ตัวนี้เองเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็น vivo ตระกูล Y นะครับ แต่กล้องของเขาอ่ะใส่ซอฟต์แวร์มาครบถ้วนมากๆเลย มีเรื่องอะไรที่อยากจะเล่าให้ฟังเต็มเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มตั้งแต่สเปคกล้องกันก่อนเลยดีกว่า ตัวกล้องหลักของเขาเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จะมีเป็นกล้องมุมกว้างที่มีความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล มุมมองกว้างสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาแล้วก็กล้องตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกมากครับ เพราะเขาไม่ได้ใช้ในการถ่ายรูป แต่เป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้วัดค่า flicker ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมพยายามหาข้อมูลแล้วนะครับว่า flicker sensor เนี่ยใช้ทำงานด้านอะไรบ้าง เพราะปกติเนี่ยมือถือถ้าเกิดว่าจะถ่ายเป็นภาพตอนที่มีแสงไฟนีออนถูกใส่ไว้อยู่ในสถานที่บางอย่างเนี่ยมันจะมีอัตราการกระพริบภาพใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่อยู่ในคลิปเนี่ยมันมีเป็นริ้วดำๆวิ่งไปวิ่งมา ตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า flicker free เดี๋ยววันเปิดตัวเนี่ยเดี๋ยวทาง vivo ประเทศไทยเขาจะอธิบายให้ฟัง ซึ่งเดี๋ยวผมจะแนบรายละเอียดเพิ่มเติมไว้ในช่องคอมเมนต์และกันสำหรับใครที่อยากรู้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างภาพสำหรับการเอามือถือไปถ่ายเป็นสิ่งของดอกไม้ หรือแม้แต่แก้วที่มีหลอดปักอยู่เนี่ยก็จะเห็นว่าการเบลอของเขาตัดขอบได้ค่อนข้างเนียนเลยทีเดียวครับ แล้วคราวนี้เรามาดูตัวอย่างของการใช้เลนส์มุมกว้าง ซูม หนึ่ง เท่าและก็ซูม สอง เท่าเปรียบเทียบให้ดูแบบนี้ครับว่าความคมชัดของเขาเนี่ยแทบไม่ลดความละเอียดลงมาเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากซูมมากกว่านั้นนะครับผมก็ลองทำให้ดูแบบนี้เลยเริ่มตั้งแต่เลนส์มุมกว้าง หนึ่ง เท่า สอง เท่า ห้า เท่า และปิดท้ายด้วย สิบ เท่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปถ่ายรูปคนนะครับ ผมก็เลยเทียบเอามาให้ดูนะครับว่าคุณยืนอยู่ในตำแหน่งที่เดิมเลย แต่คุณจะได้ภาพทั้งหมด สาม ใบครับ โดยแยกออกมาเป็นเลนส์มุมกว้าง เลนส์หนึ่งเท่า เลนส์สองเท่าตามนี้เลยครับ ในด้านของ Flash นะครับ เอาตามตรงแล้วมีขนาดที่ใหญ่มากกว่าสมาร์ทโฟนรุ่นทั่วๆไปนะครับ ซึ่งสิ่งที่เขาใส่มาเนี่ยจะเป็นแฟลชที่เป็นสีขาวเท่านั้นนะครับ จะไม่ได้มีการผสมสีเหลืองเพื่อเป็นแบบ duotone นะนะ เขาก็ได้ใส่ลูกเล่นที่เกี่ยวกับแฟลชตอนถ่ายรูปมาให้เราได้ลองใช้ครับ จะเห็นได้ว่าลูกเล่นของเขาเนี่ยมันคล้ายๆกับ vivo ตัวตระกูลใหญ่กว่านี้นะครับ ที่ไม่ใช่ตระกูล Y เนี่ย ยกตัวอย่างก็คือพวก วี สามสิบ วี สามสิบ Pro วี ยี่สิบห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ วี ยี่สิบเจ็ด อะไรเงี้ย ฟีเจอร์อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยที่เป็นแบบว่ารูปผู้หญิงสีเหลืองๆเนี่ยเขาก็จะเปิดไฟ แอล อี ดี ด้านหลังนะครับ เห็นไหม ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งลูกเล่นอันแรกนะครับที่ยกตัวอย่าง แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยภาพคนโดนแฟลชอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีการใช้แฟลชด้านหลังประกอบกับตอนที่เราถ่ายรูปด้วย และมากไปกว่านั้นนะครับ ลูกเล่นของโหมดบุคคลเนี่ยจะมีการเปลี่ยน bokeh ด้านหลังเป็นรูปหัวใจได้ด้วยรูปดาว รูปผีเสื้อ รูปซากุระอะไรประมาณนี้นะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนได้แล้วก็ปรับความเข้มของ bokeh ได้ตามใจเลย เอาล่ะเดี๋ยวเราพามาดูกันที่งานวิดีโอของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้บ้างดีกว่านะครับ วิดีโอของเขาเนี่ยจะปรับได้แค่ในฝั่งของความละเอียดเท่านั้นก็คือ เจ็ดสองศูนย์ พี หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี อะไรเงี้ย ในด้าน frame rate เนี่ยจะถ่ายได้เพียงแค่ สามสิบ เฟรมเท่านั้นเลยนะครับ จะปรับ หกสิบ เฟรมไม่ได้ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจนะครับคือตัวนี้เองเนี่ยเขาจะมีกันสั่นมาให้คุณด้วยนะครับ เป็นรูปแบบ อี ไอ เอส หรือว่าอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะ ไม่ได้มาจากตัวชิ้นเลนส์แต่ว่าเราสามารถเปิดปิดได้ครับ โดยที่กันสั่นวิดีโอเนี่ยผมก็ได้ถ่ายคลิปเทียบมาให้คุณดูด้วยนะว่าเปิดกับปิดมันต่างกันอย่างไร ซึ่งผมสรุปได้ง่ายๆแบบนี้ว่าคุณควรเปิดกันสั่นในการถ่ายวิดีโอทุกคลิปครับ เพราะภาพของคุณมันจะได้ดูรื่นตามากขึ้น กันสั่นเนี่ยเปิดได้ตั้งแต่เลนส์มุมกว้าง เลนส์มุมคูณหนึ่งเท่าอะไรเงี้ยที่เป็นระยะสายตาอะไรเงี้ยเปิดได้หมดเลยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ วิดีโอกล้องหน้าของเขาเนี่ยก็คล้ายๆกันแหละ เจ็ดสองศูนย์ พี หนึ่งพันแปดสิบ พี ทำได้ครับ แต่ว่าถูกตัดในด้านของกันสั่นออกไปนะ คือกล้องหน้าเนี่ยไม่มีกันสั่นเลย ในด้านของโหมดเพิ่มเติมนะครับ ให้มาอย่างครบถ้วนนะ ความละเอียดสูงสุด ห้าสิบ ล้าน ฟีเจอร์การถ่ายเอกสารนะครับ Slow Motion Time Lapse โหมด Pro มุมมองคู่ Live Photo ให้มาประมาณนี้นะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยเราจะพาไปดูการเทียบ เอช ดี อาร์ on off นะครับ จากสิ่งที่ได้พบเจอเนี่ย ผมรู้สึกว่ากล้องตัวนี้นะ เอช ดี อาร์ เนี่ยสามารถเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับ เรื่องถัดมาครับในเรื่องของการวัดแสงเนี่ยผมได้ทำการแคปหน้าจอให้คุณดูตามนี้ บางครั้งเนี่ยตัวกล้องเขาหาใบหน้าบุคคลไม่เจอ เนื่องจากว่าเงาเนี่ยมันเงาเกินไปไงจนมองไม่เห็นหน้าคนไปแล้ว แสงมันจะมืดไปเลยครับ ทั้งๆที่เรากำลังถ่ายหน้าคนอยู่ ก็เลยลองให้เขาถอดแว่นดูครับ เฮ้ย ปรากฏว่ามือถือมันเห็นหน้าบุคคลได้ง่ายขึ้นแฮะ แล้วเขาก็สามารถวัดแสงใบหน้าได้รวดเร็วมากกว่าเดิม เอาเป็นว่าเวอร์ชั่นที่คุณผู้ชมซื้อไปเนี่ย สิ่งที่อยู่ในมือของคุณมันจะสมบูรณ์มากกว่าเวอร์ชันที่ผมถืออยู่นะครับ แล้วก็เรื่องปิดท้ายนะครับ สิ่งที่เราได้ไปพบเจอจาก vivo Y หนึ่งร้อย ห้าจี เนี่ย ตอนที่เราถ่ายรูป ถ่ายรูป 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 ถ่ายคลิป ถ่ายที่ถ่ายที่ถ่ายที่ โดยที่แทบอาจจะไม่ค่อยได้พักหน้าจอเลยนะครับ เมื่อไหร่ที่เครื่องร้อนเนี่ย เราจะไม่สามารถถ่ายภาพหมวดบุคคลแบบเบลอหลังได้นะครับ เรื่องพวกนี้เคยเจอแล้วใน vivo ในสมัยประมาณสักต้นปีที่แล้ว ซึ่งเอาตามตรงแล้วผมเพิ่งรีวิว vivo วี สามสิบ กับ วี สามสิบ ห้าจี ไป เครื่องร้อนก็ยังถ่ายต่อเนื่องได้ หรืออาจจะประมวลผลช้าลง แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดันทุลังถ่ายต่อ มันก็สามารถไปเปิดฟีเจอร์การเบลอหลังได้ครับ แต่ต้องเปิดทุกครั้งเมื่อเราจะถ่ายนะครับ บางครั้งเนี่ยถ่ายไปปุ๊บ มันเบลอผิดที่ เครื่องมันร้อนอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเบลอผิดเบลอถูก แต่เราสามารถไปปรับแก้พื้นที่การเบลอหลังได้อีกครั้งหนึ่งในการแก้ไขภาพนะครับ เราเลือกพื้นที่ใหม่ได้เลย อยากจะให้ชัดตรงไหน จะให้เบลอตรงไหน เบลอมากเบลอน้อยอะไรเงี้ย ปรับได้ทีหลังครับ กล้องหน้าของเขาเนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งกล้องหน้าเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์การถ่ายเบลอหลังด้วยเช่นเดียวกันนะ แต่ไม่สามารถจะเปลี่ยน bokeh เป็นรูปต่างๆได้แล้ว เอาเป็นว่าในด้านของการถ่ายภาพนะครับ ผมน่าจะมีข้อมูลที่อยากจะเล่าให้ฟังประมาณนี้ เราไปพูดถึงเรื่องของการตกแต่งภาพหลังจากถ่ายดีกว่า เขามีฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่เรียกว่า Photo Border นะครับ หรือว่าขอบของภาพ ฟังก์ชันนี้เนี่ยจริงๆถูกใส่มาใน vivo วี สามสิบ Series นะครับ ซึ่งก็เป็นขอบภาพที่ดูสวยเหมือนคล้ายๆกับถ่ายโพลารอยด์อะไรอย่างเงี้ย ปกติการตกแต่งภาพรูปแบบนี้จะต้องไปโหลดแอปใหม่ แต่ vivo เนี่ยใส่เข้ามาให้เลย ในการแก้ไขภาพเนี่ยเขาจะมีฟีเจอร์ในการลบวัตถุออกจากรูปภาพนั้นๆด้วยนะครับ แต่เราจะต้องเอานิ้วเนี่ยไปขีดไปเขียนวัตถุที่เราต้องการลบด้วยตัวเอง เอาล่ะในด้านของกล้องนะครับผมก็น่าจะทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องของแบตเตอรี่กันเลยดีกว่า แบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วแบบ แปดสิบ วัตต์ flash charge เราจะสามารถชาร์จ ศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลาครึ่งชั่วโมง ซึ่งนับได้ว่าเร็วถูกใจใครหลายๆคนแน่นอนครับ และที่น่าภูมิใจคืออะไรป่ะ คุณจ่ายเงินแค่รุ่น vivo Y หนึ่งร้อย ห้าจี แต่คุณได้เทคโนโลยีชาร์จในระดับ vivo ตระกูล V อ่ะ ซึ่งอันนั้นน่ะราคาสูงกว่านะครับ และเรื่องท้ายๆจริงๆสุดๆแล้วเนี่ยก็คือสิ่งที่เขานิยมใส่มาในช่วงปีนี้นะครับ ก็คือเทคโนโลยีกันละอองน้ำแล้วก็ละอองฝุ่นเนี่ยถูกใส่มาในรุ่นนี้ด้วยนะครับ ในระดับ ไอ พี ห้าสิบสี่ แน่นอนว่าอาจจะไม่ได้โหดสุดขนาดเอาไปลุยสงกรานต์ใครอยากสาดน้ำมาสาดเลย ใครอยากฉีดน้ำมาฉีดเลย มันไม่ได้ระดับนั้นครับ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่เนี่ยฝนมันตกแล้วเราเนี่ยก็หาไอ้ตัวซองกันน้ำไม่ทัน มันอาจจะเปียกน้ำไปบ้างอะไรเงี้ย ก็อันนั้นเนี่ยเครื่องเราก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ปกติสุขไม่ต้องไปแช่ถังข้าวสาร เอาล่ะสำหรับเรื่องส่งท้ายนะครับ ในเรื่องของราคาเขาขายอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็คือจ่ายไป หนึ่งหมื่น ทอนบาทหนึ่งเลยนะ สำหรับของแถมนะครับ คุณจะได้รับบัตร E-VIP มูลค่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นการประกันตัวเครื่อง สอง ปีครับ แล้วก็ประกันหน้าจอแตก หนึ่ง ครั้งภายใน สอง ปีแรก เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับใครที่สนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ vivo Brand Shop ทุกสาขาและตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเท่เท่เท่ซึ่งแน่นอนว่าผมจะทิ้งลิงก์เป็น Shopee แล้วก็ Lazada ให้คุณด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ซื้อได้ตั้งแต่วันที่ออนไลน์คลิปนี้เป็นต้นไปเลย ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคำถามใดที่คุณคาใจแต่ผมไม่ได้เล่าให้ฟัง สามารถถามได้ในช่องคอมเมนต์ของใต้คลิปนี้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบ เอาล่ะลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีสมาร์ทโฟนรุ่นที่น่าสนใจแบบนี้อีกไปแล้วครับ สวัสดีครับ